บริษัท ที่ผลิตเกี่ยวกับ Packaging กล่องที่ modern และทันสมัยที่สุดคือ BoxJourney ปรบมือให้ BoxJourney ครับ
กลับมาอีกครั้งกับ BoxJourney Bakery Workshop สัญจร ซึ่งรอบนี้ได้สัญจรใกล้กรุงเทพด้วย กับร้านบัวทองเบเกอรี่ที่จังหวัดนนทบุรี กับเมนูที่ไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดนะ นั่นก็คือเค้กโรลส้มที่ใช้ส้มสดในการทำและเป็นอีกครั้งที่ได้ร่วมงานกับเชฟสุด Exclusive สุดพรีเมียมอย่างเชฟเก้าเจ้าของดีกรี Executive Pastry Chef ที่มาสอนพี่ๆนักเรียนถึงที่เลย และยังได้มอบ trick แล้วก็เคล็ดลับมากมายในการทำขนมอีกมากและเป็นที่ถูกใจกับพี่ๆนักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยขำขันแล้วก็หัวเราะไปกับเชฟทั้งคลาส แถมยังได้ความรู้มากมาย นอกจากนี้ในคลาสนี้เนี่ยยังมีการแข่งขันด้วย ถ้าใครตกแต่งขนมได้น่ารับประทานที่สุดเชฟเก้าจะมีรางวัลแจกนักเรียนด้วย ซึ่งมี 4 รางวัลเท่านั้นทำให้พี่ๆทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันอย่างสุดฝีมือ แล้วก็ตั้งใจฟังด้วยผลประกอบการของพี่นักเรียนแต่ละคนที่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยทุกคนเลยนะ
ซึ่งด้วย
แต่จะมีแค่ 4 คนเท่านั้นที่ได้รางวัลไปก็ยินดีด้วยกับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลาสหน้ากับ
และ
BoxJourney Bakery Workshop สัญจร จะไปที่ไหนกันต่อติดตามด้วย